ใครที่เปลี่ยนหมอนมาแล้วหลายใบนะคะ วันนี้แอมจะมาแนะนำหมอนทั้ง 3 รุ่นของทาง Bewell ค่ะ ซึ่งหมอนทั้ง 3 รุ่นเนี้จะมาช่วยในเรื่องของอาการปวดคอนะคะ ถ้าเกิดใครที่มีอาการปวดคอเนี่ยก็ดูคลิปนี้เลยค่ะ หมอนตัวแรกนะคะก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นหมอนขนห่านนะคะ หรือว่าชื่อว่า Hybrid Down นั่นเองค่ะ ซึ่งหมอนตัวนี้เนี่ยจะมีความพิเศษคือมันจะมีความนุ่มฟูนะคะ เหมือนหมอนโรงแรมเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีให้เลือกถึง 5 ไซส์ด้วยกันนะคะ ก็คือรองรับตามน้ำหนักตัวแล้วก็ไซส์ของแต่ละคนเนี่ยได้ครอบคลุมมากๆเลยนะคะ หมอนตัวนี้นะคะเขาก็จะมี curve ตรงนี้เนาะที่เหมาะสำหรับการนอนตะแคงนะคะ แล้วก็มีด้านตรงนะคะ ที่เหมาะสำหรับการนอนหงายเนาะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนอนหงายหรือนอนตะแคงเนี่ยก็สามารถเลือก curve ได้เลย มันก็จะรองรับกับสรีระคอของเราได้พอดีเลยนะคะ ต่อไปหมอนใบที่2นะคะก็คือหมอนเส้นใยนั่นเองค่ะ ตัวนี้เนาะรูปร่างหน้าตามันจะเหมือนกับหมอนใบเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าของ วัสดุข้างในเนี่ยมันจะเป็นเส้นใยสังเคราะห์ 100% ทั้งหมด ซึ่งมันก็จะมีความ firm มากกว่า ถ้าใครชอบหมอนที่มันไม่ได้ยวบมากจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็นอนสบายเหมือนกัน แล้วก็มีให้เลือกถึง 5 ไซส์เหมือนกันค่ะ ต่อไปหมอนตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นตัวยอดฮิตเลยก็ว่าได้ของทาง Bewell ถ้าเกิดใครที่มีอาการปวดคอมากๆเนี่ยแนะนำเป็นตัวนี้เลยเนาะ เพราะว่าหมอนตัวนี้มันจะไม่ยวบจนเกินไปนะคะ เพราะวัสดุเนี่ยของตัวนี้มันจะเป็น memory foam นะคะ ก็สามารถกดแล้วก็คืนตัวไวแบบนี้เลยค่ะ จะรองรับได้พอดีกับสรีระคอของ คนเราเลยนะคะ ซึ่งหมอนตัวนี้จะมีทั้งหมด 3 ไซส์ด้วยกันค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบหมอนของทาง Bewell หรือว่าอยากมาลองนอนก็แวะมาที่หน้าร้านได้หรือว่าถ้าใครไม่มีเวลาเนี่ย ก็สามารถกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ